โอ้โห
วันที่ สิบเอ็ด ละรีฮันน่า
รีฮันน่าครับกับ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ เรียกว่าเป็นชุดแบบชิลๆ เธอไปโปรโมทหนัง
ฮะ
Battleship เป็นกางเกงหนัง
ชิลไปอ่ะ อันนี้ชิลไปนิดนึง
<laughs> เป็นกางเกงหนังแล้วก็เสื้อทีเชิ้ตพิมพ์ลาย แล้วก็มีสร้อยโซ่ที่คอนะครับ แล้วก็ผมอ่ารวบเป็นจุกขึ้นไป
ปกติเธอแต่งตัวเปรี้ยวกว่านี้นะ
นะฮะ
อันนี้ดูมีความเป็น
เออ
tomboy นิดนึงอ่ะ
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งก็หนังอาจจะแมนแมนมั้ง
เออ
Battleship อย่างงี้
ใช่ใช่แมนมาก เธอแมนมาก
ก็ก็ดูเข้าๆกันนะครับ ก็ก็เรียกว่าง่ายๆ แต่เท่ๆนะ
อืม
ก็ถูกยกย่องเหมือนกัน แต่ถัดมาครับในอีกช่วงหนึ่งของวันนะครับ เธอก็ใส่จัมสูทนี
จ้า
่
ไปโปรโมท Battleship นะคะ
ใช
รอบ premiere นั่นเองนะคะ
่ อ่าในซิดนีย์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอ่อก็เป็นจัมสูทง่ายๆนะครับของเอ่อเรียกว่า
เซล่าแมคคานี่ค่ะ
เออเรียกว่าแต่งตัวง่ายๆอ่ะคือไม่ต้องมีอะไรเลยคุณดูสิสีดำอย่างเดียวเลย
มันมันก็ถามว่า
มันก็เข้ากับเธอ
ดูง่ายไหมคือมันเนี่ย ก็ดูทอมทอม boy ๆนั่นเองนะคะ
อืมอืมอืม
คือเหมือนเอาเอาเสื้อแฟนมาใส่อะนึกออกปะเออเป็นชุดดำ
ครับ เออ ยังไม่หมดนะ อีกสาวหนึ่งนะครับ เป็นนักแสดงหนึ่งใน Battleship เหมือนกันนะครับ Brooklyn Baker ครับ เธอก็มาแนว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 เดียวกับรีฮานน่าเมื่อสักครู่เหมือนกัน เออแต่ว่าคราวนี้เป็นกางเกง
อืม
skinny สีดำ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าแต่งตัวแบบนี้ห้ามห้ามขาดคือสร้อยนะ
เพราะว่ามันจะดูโล่งไป
อ่า มันจะดูง่ายไป มันต้องมี
เออ
accessory เข้ามาเสริมความหรูหรานิดนึง
ฉันว่าชุดเนี้ยต้องสร้อยกับรองเท้า คือในเมื่อแบบเสื้อ
ถูกถูกต้องเข้ากันใช่ไหม
เสื้อกับกางเกงมันเรียบแล้วเนี่ยสร้อยกับรองเท้าต้องมา
อ่า ต้องต้องหรูขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะไม่ต้องหรูมากถึงกับเป็นเพชรอะไร
อ่า
แต่ว่าขอให้มี texture นิดหนึ่ง ห้ามขาดสร้อยจริง
จ้า
ๆ นะครับ
มาต่อกัน
ก็ บรูคลินเมื่อกี้ก็สวยสง่าคล้ายๆกับ
ผ่านไป รีฮาน่า
สาวรีฮาน่าไปนะครับ
ผ่าน